มันก็คงเป็นปุยมาก่อนแหละ ตกมาเป็นน้ำแข็ง กลางภูเขากันเลยทีเดียว เราออกกำลังกายน้อยเกินไป เนี่ย หิมะมันไม่เป็นปุยแล้วเนี่ย มันจับตัวกันเป็นน้ำแข็ง คือมันก็คงเป็นปุยมาก่อนแหละ แต่พอสักพักหนึ่งเริ่มอากาศเริ่ม เริ่มอุ่นขึ้นมันก็เริ่มละลาย มันก็จับตัวกัน ต้องมีอุปกรณ์เสริมเพิ่ม ตอนนี้ลมยังไม่เท่าไหร่ นี่ มาดูน้ำตกอีกจุดหนึ่ง เดินลง ไปดูน้ำตก เห็นระยะทางแล้วแอบเปลี่ยนใจนิดๆ โอ้ยชักไม่อยากไปแล้ว <laughs> ดูไกล โอ้ยลึกนะเนี่ย เอาจริงดิ เดินไกลอะ ได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว อ๋อ ดูสิ เนาะ น้ำตก กลางภูเขา เส้นทางที่เดินมา ในที่สุด ก็เดินมาถึง นี่ เห็นไหมเนี่ยต้อง อ่า ตกมาเป็นน้ำแข็ง เดินมาไกลนิดนึง แต่ก็ถึงแล้ว เราอยู่กัน กลางภูเขากันเลยทีเดียว นี่มุมสามร้อยหกสิบองศาแล้วนะ ในที่สุดก็เดินมาถึง ไกลนิดนึง เอ่อตอนนี้อยู่กลางภูเขาเลยจริงๆ จริงๆนะเนี่ย บ๊ายบาย น้ำตก ได้เวลาเดินทางกลับแล้ว เอ่อ ตอนขามาน่ะ เดินลงมา แต่ขากลับเนี่ย เดินขึ้นไป ก็ น่าจะเหนื่อย <laughs> เดินทางกลับ ดูน้ำตกก็ต้องลงทุนใช่ไหม แต่ก็ ก็ดีนะ มันทำให้รู้ว่า เราออกกำลังกายน้อยเกินไป ถ้าเดินลงมานิดเดียว ก็เหนื่อยแล้ว ขึ้นนิดเดียว ต้องพักเป็นระยะระยะอ่ะ เดินไปได้ครึ่งทาง นี่ วันนี้สวยอยู่ ไกลจริงละ จะเห็นไหม นี่ มันเป็นดอกหญ้านะ เฮ้ ได้เวลากลับแล้วใกล้ถึงรถละ บ๊ายบาย